สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนแต่งตัวกันนะแป๊บนึง โอเคเราไปลงกันล่างกันเลยลงกันล่างลงกันล่าง ไปนะ นี่ตรงนี้เลย มาเกมที่เดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวนะ ไปต่อกันเลย แล้วก็นี่แต่งตัว มาเริ่มกันที่เสื้อเฮ้ยหัวก่อนดีกว่า โอเคต่อกันเลย นี่ ชุดเดี๋ยวนะ ให้พิมพ์ว่าโอเค
กินน้ำดีกว่า
ให้พิมพ์ว่า อันนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แต่ก็อันนี้ไม่แน่ใจเลย มีไหมทุกคน
เดี๋ยวฉันไปข้าง
ก็ตกลงแล้วว่าไปเลยโอเคทุกคนในที่สุด ก็มีไหมนะมาดูกันก่อนนะทุกคนว่ามีไหมไหนนี่ มีไหมนะเออชิ้นนี้ก็น่าสนนะ แต่เราแต่งธีมไหนทุกคนเราจะไม่ได้เลยไม่รู้นะ ชุดไหนดีอะ ชุดนี้ดีไหม ชุดนี้เซ็กซี่เนาะเซ็กซี่นี่ชุดนี้ เซ็กซี่จังเลย หาเสื้อวะ ทุกคนมีหลายเสื้อนี้เราได้เอาใหม่มา บิกินี่ <laughs> เดี๋ยว ใครว่าฉันจะใส่เสื้อแบบนี้ก่อน พิมพ์ใหม่อะทุกคนต้องพิมพ์ใหม่ แบบนะพิมพ์ใหม่เอาเนาะ E F O เหมือนเดิมเนาะ มันขึ้นหลายรอบมากทุกคน ใช้อะไรแบบไหนดี อุ้ยอันนี้ทุกคนน่ากลัวมาก เอาไว้แต่งวันฮาโลวีน แต่งตัวแบบเซ็กซี่หน่อยรอบนี้ มาทุกคน จากเท่ๆนะจากเท่ๆ เอาแบบนี้ดีกว่า ไปคนแบบนี้แล้วก็ กางเกงนะแนะนำแบบนี้เลย แบบนี้เลย กางเกงแน่ๆเลยอันนี้ นี่คือกางเกง ไหนกางเกงที่เราต้องใส่ค่ะ ฉันลืมปรับรูปร่างแก โอเคไม่เป็นไรใส่ใส่ไปก่อน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่เลย ก็เรามาแต่งตัวกันได้แล้วรอบนี้ไม่มีอะไรมากกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวร่างก่อน ใครว่าฉันจะเอาตัวแบบนี้ แล้วก็โอ๊ยใครมาอยู่แถวนี้เนี่ย น่ารักเลย น่ารักจังใครแต่งเขาน่ารักจัง โอเคแบบนี้ เออแบบนี้ค่อยสวยขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็จะเอาทรงผมใครวิ่งรอบไปรอบมา ทรงผมก็ แบบนี้เลย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะคลิปอื่นก็ น่าเบื่อละคลิปนี้มันน่าเบื่ออีกเนาะ คนเนาะน่าเบื่อเยอะๆไม่เป็นไรหรอก มาเลย อืมชุดนี้ก็ได้ ทรงนี้ดีกว่า ไหนดูซิสวยไหมไม่สวยเลย น่าเกลียดมาก อืมอันนี้ก็ดีนะ น่าดีกว่าตรงนี้ดีกว่า เราจะไปจีบหนุ่มกันทุกคน พิมพ์ภาษาไทยดีกว่า เขียนความภาษาไทยดีกว่า นะ โอ เคได้เลย
อุ้ยไหนบอกว่าเธอจะนอน
คนก็ได้แบบนี้แล้วนะ เราเมื่อกี้เราเอาเลือกหน้าตาไปด้วยเนาะน่ารักขึ้นไปกว่า นิดนึงนะน่ารัก ใส่แว่นตาด้วยเลยค่ะทุกคนแว่นตาเราก็ไม่ต้องกดอะไรนะ ไม่ได้แบบนี้เลย คืออยากถามว่าทำไมไม่ต้องกดอะไร ก็กดไปทำไมอ่ะงั้นก็หาเจออยู่นี่นะ เอาแว่นไหนดีเดี๋ยวนะ โอเคแล้วก็ใส่เสร็จแล้วนะก็ เสร็จละเสร็จแล้ว นะแค่นี้แหละแค่นี้ ไม่เอาแว่นนี้ดีกว่าแว่นนี้ไม่ค่อยสวย โอเคนะครับทุกคนแล้วก็แต่งกันต่อเลยแล้วก็มาที่หมวก แล้วก็ยอมรับไปเลยเพื่อนเราก็เยอะแยะ อีกแล้วเนาะแล้วก็ใส่หูด้วยนะ นุ่มรักตรงตรงนี้มากบอกไว้ก่อน นี่จีบผู้ชายได้แล้วแหละแค่นี้แหละเนาะสวยแล้วไปดีกว่าเนาะ โอเคแล้วก็เดินไปเลย
กดได้ฉัน
เดี๋ยวนะแล้วก็ทุกคนแล้วก็เดินไปเลยนะ โอ้ข้ามพอเดียวแต่งตัวโอ้ my god โอเคนะคะทุกคนก็คลิปจีบผู้ชายไหม เฮ้ยคลิปจีบผู้ชายไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปหน้า เดี๋ยวทำให้เลยคลิปหน้าจีบผู้ชาย แต่ว่าเรานี้ก็ลองดูก่อนสักคนสองคนแต่ซึ่งไม่ได้มี ไม่แต่ผู้หญิงมีคนแนะนำนะ แต่กับผู้ชายดีกว่าผู้หญิง ไป ไปเลยนี่ นี่น่าจะมาคนใหม่นะคะวันนี้น่าจะคนเพิ่งเข้าเกมมาใหม่นี่สกาย สกายนี่นี่สกาย โอ้ตายละ สีผิวต้องให้เข้ากันไม่เข้ากันแล้ว อ่าสีเดียวกันแล้ว โอเคก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เหมือนกับโอ๊ย อะไรนะคะเนี่ย